อีกหนึ่งของดีที่บอกเลยว่าหายากสุดๆไม้แกะรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลปีพ.ศ. 2565 รุ่นศิษย์มีครู สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอนี้ขอบันทึกไว้เป็นตำนานสักหนึ่งคลิปแล้วกัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะที่วัดโฆสิตารามสร้างมาปีนี้สร้างมาน้อยมากแล้วไม่ค่อยได้มีการจัดสร้างสักเท่าไหร่ด้วยนะครับนะปีนี้หลายๆคนเนี่ยเมื่อเห็นในใบรายการแล้วก็เกิดความนะเอ้ยจะเป็นยังไงนะความงงความสงสัยนะเหมือนกันนะเหมือนผมตอนแรกผมก็เกิดความงงความสงสัยนะว่าเอ้เขาเขียนในใบรายการที่เรามาอัปเดตให้ดูทีแรกเลยว่าไม้แกะนะไม้แกะใหญ่ไม้แกะเล็กเอ๊ะไม้แกะเป็นยังไงนะผมก็นั่งคิดอยู่นะว่าจะเป็นยังไงรูปแบบไหนจะมาออกมาในลักษณะแบบไหนจนทางวัดเปิดจำหน่ายวัตถุมงคลนะเราก็เลยได้เห็นนะครับนะว่าไม้แกะเป็นยังไงนะและที่สำคัญนะโอ้โหไม้แกะนี่หมดกันตั้งแต่วัน 1-2 วันแรกเลยนะหมดเร็วมากนะเพราะจำนวนการจัดสร้างน้อยมากสร้างแบบละ200บานเท่านั้นนะขนาดเล็กนะก็สร้างแค่200ขนาดใหญ่ก็สร้างแค่200นะคลิปวิดีโอนี้ทำไมผมถึงขอบอกว่าบันทึกไว้เป็นตำนาน เนื่องด้วยจากผมเนี่ยนะก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งอะที่เปิดจำหน่ายวัตถุมงคลนะเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อกวยชุตินทโลย้อนยุคในย้อนยุคของหลวงพ่อกวยเนี่ยจะมีการสร้างไม้แกะอยู่2รุ่นที่โดดเด่นเลยก็คือปีพ.ศ. 2560นะแกะจากไม้โพและปีพ.ศ. 2561นะที่แกะจากไม้มะค่านะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามเลยและไม้ทั้งสองต้นนี้เป็นไม้ที่อยู่บริเวณวัดโฆสิตารามนะครับนะไม้มะค่าเนี่ยก็ยืนต้นตายที่วัดโฆสิตารามถ้านำมาทำเป็นวัตถุมงคลนะไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะมาเป็นวัตถุมงคลนะผมก็เลยอยากจะพูดเอาไว้นะว่าคือมีหลายๆคนนะสอบถามมามีเก๊หรือยังพี่มีเก๊หรือยังพี่นะเท่าที่เคยเห็นส่วนตัวมาคือยังไม่มีเก๊แต่มีของที่ทำเป็นอุปโลกขึ้นมาหลากหลายพิมพ์มากและทำให้คนเกิดความสับสนเพราะหลายๆคนเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยนะเป็นไม้แกะเหมือนกันน่าจะไม่มีเก๊นะแกะออกมาสวยคมนะครับนะแต่เราลืมไปนะครับนะว่าเขาไม่ได้ทำรูปลักษณะเดียวกับทางวัดโฆสิตารามนะทางวัดโฆสิตารามเขาจะทำเป็นเอกลักษณ์เลยนะรูปแบบแบบนี้มีการเขียนอะไรแบบนี้มีข้อความระบุแบบนี้ตรงนั้นตรงนี้นะถ้าโดยส่วนตัวคือไม้แกะเนี่ยมันยังไม่มีเก๊แต่มันมีรุ่นที่ถูกอุปโลกขึ้นมานะเพื่อที่ว่าจะเป็น พูดง่ายว่าเราก็เรียกว่าของเก๊ได้นะเพราะไม่ได้ออกตรงในวัดแต่ว่ามันเป็นของอุปโลกที่พิมพ์ของวัดไม่มีสร้างเอาเนื้อนะไม้ไปแกะนะยิงเป็นเลเซอร์เป็นรูปหลวงพ่อกวยอะไรแบบนี้แล้วเขียนวัดโฆสิตารามอะไรแบบนี้นะแบบนั้นนะไม่มีถ้าเกิดใครจะเล่นไม้แกะ6061อ่ะเพียงคุณจำพิมพ์และลักษณะของเขาให้ได้นะเท่านั้นแหละคุณก็ไม่โดนเก๊แล้วและมาในปีพ.ศ.
2565 เนี่ยเขาแกะไม้แกะแบบนี้ออกมาผมก็เลยอยากจะนำไม้แกะเนี่ยให้พี่ๆได้ดูนะเผื่อมันจะมีของอุปโลกเกิดขึ้นมาอีกนะเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินฟรีๆนะเราจะได้เอาของแท้เนี่ยนะมาไว้บูชานะครับนะว่าเฮ้ยลักษณะพิมพ์ทรงเขาแกะมาเป็นยังไงส่วนใหญ่แล้วงานไม้ที่เจอมาในหลายๆเกจิคณาจารย์หรือของหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้างานไม้อ่ะจะเป็นงานอุปโลกขึ้นทั้งหมดเลยนะครับนะโอเคมาเรามาที่ไซส์ที่1กันก่อนเลย ไซส์ที่1เนี่ยคือไซส์ขนาดเล็กนะไซส์ขนาดเล็กตัวนี้เขาเรียกว่าขนาด5x7 นิ้วนะครับนี่คือเป็นซีลเดิมๆเลยนะที่มาจากที่วัดเลยเนี่ยวัดทำมาเนี่ยคือซีลเดิมๆเลยนะครับนะด้านหน้าเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับนะนั่งเต็มองค์แล้วก็มียันคู่นะครับนะนี่เลยและตรงฐานเนี่ยก็เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับนะด้านล่างตรงนี้มาเขียนว่าวัดโฆสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทอันนี้เป็นไซส์ขนาด5x7 นิ้วนะครับเนี่ยเดิมๆจากวัดมาเลยผมยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับนี่แบบนี้อันนี้คือด้านหน้านะครับนี่แล้วก็มาทีนี้มาดูที่ด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะมีขาตั้งนะให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยขาตั้งเนี่ยเขาทำมาดีนะเขาทำออกมาไว้ข้างนอกเลยนะเราสามารถไปตั้งบูชาโดยที่ไม่ต้องแกะซีลออกเลยนะตั้งไว้ด้านนอกเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะไปถึงก็ตั้งบูชาดีนะเพราะว่าฝุ่นเฟิ่นจะได้ไม่เข้าไปจับนะครับนะหรือบางคนเนี่ยตอนนี้เขานิยมนำไปใส่กรอบรูปเลยสวยมากนะผมเห็นหลายๆคนใส่มาแล้วนะครับและตรงนี้เขาจะระบุปีพ.ศ.ไว้เลยนะครับนะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะนี่นะครับนะด้านล่างนี้เลยนะระบุปีพ.ศ.เอาไว้นะครับนะไม่มีโค้ดไม่มี number แต่จะระบุปีพ.ศ. 2565นะเอาไว้เลยตรงนี้นะครับนี่เลยนะเป็นลักษณะนะโดยรวมนะของไซส์ขนาดเล็ก5x7 นะครับนะทีนี้เรามาดูในไซส์ที่2กันไซส์ที่2เนี่ยจะเป็นไซส์7x9 นะครับนี่เลยนะจะใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับนะจะใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะโทนสีก็จะเป็นตามธรรมชาติของไม้นะอันนี้นะอันนี้จะเหมือนจะดูพิเศษหน่อยนะเพราะว่าเหมือนเป็น2สีในองค์เดียวนะบางองค์ก็จะเป็นโทนสีเดียวนะเป็นเข้มบ้างเป็นอ่อนบ้างอันนี้มันอยู่ที่โทนของตัวไม้นะนี้นะไซส์ใหญ่ขนาด7x9 นะครับนะขนาด7x9 นิ้วนะจะเป็น9กว่าๆด้วยนะเมื่อกี้ผมลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูเนาะมาเนี่ยเป็น7นิ้วแล้วก็9กว่าๆ9นิดๆ9ครึ่งประมาณเนี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกโดยภาพรวมก็จะเรียกว่า7x9 พิมพ์ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะแต่จะใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะก็จะมียันคู่มีรูปหลวงพ่อนั่งตั้งอยู่นะและหลวงพ่อจะเขียนตรงนี้ว่าหลวงพ่อกวยนะครับนะวัดโฆสิตารามนะอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับนะเหมือนกันเลยนะแตกต่างกันที่ไซส์นะนี่คือด้านหน้าของเขานะครับนะทีนี้นะมาดูที่ด้านหลังนะด้านหลังก็จะมีขาตั้งให้เหมือนกันแล้วก็อยู่ข้างนอกเหมือนกันเลยนะครับแบบนี้นะอยู่ข้างนอกเหมือนกันเลยนะสามารถไปถึงก็คือตั้งบูชาได้เลยไม่ต้องแกะซีลนะแต่จริงๆผมก็แนะนำนะไม่ต้องแกะซีลออกหรอกนะเพราะว่าจะได้รักษาสภาพความสวยด้านในเอาไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากแกะในเห็นความงดงามด้านในอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลและตรงนี้นะก็จะมีเขียนอยู่นะปีพ.ศ.
2565 อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับนี่เลยนะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับแบบนี้ 2565นะระบุไว้ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะเป็นด้านหลังแบบนี้นะครับนี่ก็คือเป็นไม้แกะนะที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตาราม สำหรับนะหลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยแล้วไม้แกะที่ว่าเป็นห้อยคอนะปี60นะกับปี61เนี่ยเขาดูยังไงเขาก็จะมีตัวเลขระบุไว้ด้านหลังเหมือนกันนะครับนะจะระบุไว้ด้านหลังเหมือนกันสมมติอันนี้คือด้านหน้าสมมตินี้คือด้านหน้านะผมแนะนำเป็นแนวทางแล้วกันเนาะสมมติตรงเนี้ยเป็นด้านหน้านะเป็นด้านหน้าเป็นพระปกโพเป็นพระแหวกม่านนะสมมติเป็นพระแหวกม่านแล้วกันไอเป็นพระปกโพแล้วกันนะเป็นพระปกโพด้านหน้าพลิกมาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพระแม่ธรณีและเขาจะมีตัวเลขเนี่ย2ชุดเขียนเอาไว้ด้านบนตรงเนี้ยนะมันเขาจะเขียนไว้ด้านบนเลยรู้สึกจะมี38แล้วก็112นะอันนี้เป็นปี60นะแล้วก็39113นะครับนะอันนี้คือปี61นะครับนะ39หรือ38ตรงนี้มันคืออะไรนั่นก็คือปีนะที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านมรณภาพนับจากปีพ.ศ. 2522 จนถึงปี60และปี61นะก็จะได้นะตามตัวเลขนะที่ผมบอกไปนะส่วนตรงนี้เลขร้อยเนี่ยนะ122 123เนี่ยคืออะไรตัวเลขหลักร้อยตรงนี้ก็คือนะชาติการของหลวงพ่อนะก็คือตั้งแต่ปีเกิดจนถึงณปีปัจจุบันที่สร้างวัตถุมงคลนะถ้าหลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยสิริรวมแล้วเนี่ยนะจะเท่ากับ112 ปีกับ113 ปีตามปีพ.ศ. กันไปนะเขาจะมีระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะหนึ่งก็คือดูพิมพ์แล้วก็ดูตัวเลขตรงนี้เพราะว่าไม้ขนาดห้อยคอเขาก็ไม่ได้มีต่อโค้ดเหมือนกันนะอันนี้ผมเลยบอกว่าคลิปเนี้ยฝากไว้ให้เป็นตำนานนะก็คือเผื่อใครไปเจอไม้แกะจะได้รู้นะครับนะมาเทียบกับพิมพ์ในคลิปเนี้ยจะได้รู้เลยว่าเนี่ยเป็นของออกตรงโดยวัดโฆสิตารามแน่นอน 100% นะครับนะเผื่อเขามีการทำอุปโลกขึ้นมาแกะพิมพ์นั้นแกะพิมพ์นี้อะไรขึ้นมาแบบเนี้ยเราก็จะได้รู้ไว้เป็นแนวทางไม้ตัวนี้ที่เขานำมาแกะเนี่ยเป็นไม้สักนะครับนะเป็นไม้สักนะเท่าที่เราได้ข้อมูลมานะครับนะนี่นะจำนวนการสร้างก็เพียงแค่อย่างละ200นะออกในปี65นะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีทีเด็ดนะที่นะวัดโฆสิตารามได้สร้างออกมานะไม้ปีนี้ทำแค่2พิมพ์นะก็คือพิมพ์5x7 กับ7คูณกับ7x9นะครับนะทำแค่2พิมพ์เท่านั้นมาผมลืมบอกไปไม่มีขนาดห้อยคอนะพี่ๆนะไม่มีขนาดห้อยคอแต่ไอขนาดห้อยคอเนี่ยคือเราพูดถึงปี60และปี61ไว้ให้เป็นแนวทางเพราะเราพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นโซนไม้แล้วนะในเมื่อเราพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นโซนไม้แล้วผมก็เลยแนะนำไปหน่อยละกันนะจะได้เอาไว้เป็นแนวทางในการเก็บสะสมวัตถุมงคลของพี่ๆทุกๆท่านนะครับนะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ